หลังจากที่เราได้บันทึกการรับเงินเรียบร้อยแล้ว และปริ้น รายงานป32 ประจำวัน ส่งให้กับ เจ้าหน้าที่การเงินพร้อมกับจำนวนเงินตาม รายงานป32 นะครับ เราก็สามารถสิ้นเดือนเราสามารถตรวจสอบได้ว่า ลูกหนี้คงค้างอยู่มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ให้เราไปที่รายงาน เลือก ลูกหนี้ค้างชำระนะครับ เลือกปีงบประมาณ เลือกเดือนนะครับ ประจำเดือน คลิกเรียกดู จะเห็นได้ว่าตัวโปรแกรมจะรัน ประจำเดือนเมษายนนะครับ มีลูกหนี้ค้างชำระอยู่1รายนะครับ ตาม ตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ ใบเสร็จคงเหลือ จะต้องเท่ากับ ลูกหนี้ค้างชำระเมื่อเราตรวจสอบในตอนสิ้นเดือนนะครับ และเราก็สามารถตรวจสอบป17 ได้นะครับ ปิดป30ไปที่รายงานป17 บัญชีลูกหนี้รายตัวนะครับ เลือกปีงบประมาณ เลือกเดือนนะครับ คลิกเรียกดู จะเห็นได้ว่าป17 จะรายงานออกมาผู้ใช้น้ำหมายเลข1เลข2ได้ชำระไปแล้วนะครับ ส่วนคนที่3ยังไม่จ่าย ยอด ชำระ ถ้าชำระแล้วจำนวนเงินที่ชำระจะมาโชว์นะครับ ในช่องนี้ ถ้ายังค้างชำระก็จะรายงานในป17 จะยกไปเดือนหน้าตามจำนวนตรงนี้นะครับ กรณีที่มีผู้ใช้น้ำค้างชำระค่าน้ำ ตั้งแต่2เดือนขึ้นไปนะครับ ตัวโปรแกรมจะมีรายงานใบเตือนแจ้ง ให้ผู้ใช้น้ำที่ค้างชำระ ให้นะครับ ให้เราไปที่รายงาน นะครับ เลือกใบเตือนชำระค่าน้ำประปานะครับ หลังจากนั้นมาเลือกรหัสผู้ใช้น้ำ ตัวรหัสผู้ใช้น้ำตรงนี้ถ้าเกิดว่า ผู้ใช้น้ำจะต้องค้างเกิน2งวดขึ้นไปนะครับ เลือกเป็นลายๆไปนะครับ คลิกเลือก ผู้ออกใบเตือน ท่านสามารถแก้ไขได้นะครับ ตำแหน่งก็สามารถแก้ไขได้ หลังจากนั้นเราคลิกแสดงใบเตือน ตัวโปรแกรมก็จะแสดงใบเตือนออกมานะครับ ค้างชำระบิลเลขที่เท่าไหร่นะครับ ประจำเดือนไหน ตัวโปรแกรมก็จะแสดงมาให้นะครับ